ໂອເຄ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍครูคิวพามาเบิ่งงานนะพี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งงานปูกระเบื้องพี่น้อง ทางเทิงก็แล้วแล้วยังแต่น้อยนึงพี่น้องยังแต่บ่อนอันครูบาเพิ่นอยู่หั่นแหละยังอีกประมาณ5แผ่นพี่น้องก็คือกับหนึ่งกระเบื้องบ่พออีกกับหนึ่งตัวนั้นเนาะกระเบื้องใหญ่หั่นน่ะแล้วก็ตัวน้อยนี่ช่างก็กำลังปูออกมาพี่น้องอันนี้เป็นมือที่สองนะพี่น้องเนาะแต่ว่าพัสดุเฮาบ่พอมื้อนี้ได้สั่งมาอีกสั่งมื้อนี้เฮาสั่งปูนมาอีกจัก ถุงอะ
เออมื้อนี้สั่งปูนมาอีกอัน10ถุง เพราะว่ามัน บ่พอ นะมันบ่พอเพราะว่าตัวนอกนี่เฮาปูได้ปูหน้านิดนึงเพราะว่าเอาสเลใส่ตัวทางในพุ่น มันก็หลุดแต่หน่อยเดียว ไว้ หลุดแต่หน่อยเดียวซื่อ เออ หน้า โอ้ประมาณ 8 เซนนั่นน่ะ
มื้อนี้ปูนเอามาอีก10 ถุงเนาะ อ๋อ พี่น้องในอันนี้ ช่างเพิ่นว่าปูหนาโอ้จักเซน 10อะ8 เซน 8เซนอันนี้ เฮาสั่ง ปูนมา เถอะก่อนหั่น10 21ถุงนี่หมดมื้อนี้สั่งมาอีก10ถุงพี่น้องปูนอีก10ถุงนะพี่น้องแล้ว ก็ กะโหล ตัวใหญ่นี่ยัง1 2 3 4 5แผ่น ยังพอดีกับหนึงเนาะ เออ เพิ่ นไล่กับวิทย์กับหนึงพี่น้องอันตัวใหญ่นี่เอามา25กับ แต่ว่า มื้อนี้ มา ปูแล้ว ก็คือยังซ้ำเพิ่นนั่งหั่นแหละ กำลังสั่งเขาเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็น อีก 2-3มื้อ พุ่นละ
มันก็หมดหลายเติบเลย แล้วก็โลนี่ตัวใหญ่นี่บ่พอยัง บ่ พอยังกำนึง คิดว่าพอแล้ว ตั้งคิดว่าพอแล้ววิดหน่อยนึงนะ วิดหน่อยนึงเพราะว่าสิเลใช้นาบ่ได้สิเลใช้กับ ว่าแม่นโพด แล้วตัวน้อยนี่มาคิดว่าแต่ตัวเดียวนี่โหแต่ยังสองทางนี่จะได้ปูทั้งสองทางเนาะจะปูทั้งสองทางแล้วจะได้สั่งอีกนะ10 15กับอ่ะเนาะ
เจ้าไล่ตัวอันทางนั้นได้ติอัน กับตัวนั้น
เออ ทั้งสองทางโหลดกันเลย เออ นะ ตัวนี้บ่พอยังหกกับตัวนี้นะ ตัวน้อยนะ เออยังพอ หกกับ สองตัวนั้นรวมทั้งสองนี่10กับ 10กับเป็น16กับ เออ กับบ่ เออ กับ
กับตัวนี้ เอาอี กจักกับ ตัวน้อยนี่กะ ตัวน้อยนี่ไล่บ่พอหกกับโอ้โหสร้างคิดไล่พี่น้อง เป็น10เป็น16กับ กับบวกตัวนี้กับ1 เป็น 17กับ อ๋อ แต่ว่าอันเดี๋ยวนี้มันสิไปสั่งสร้างสิไปสั่งเขาเอามาหันมัน17กับ เออโอเคพี่น้องเดี๋ยวครูคิวสิไป สั่ง อีกประมาณ2มื้อพุ่นแหละเพราะว่าเพิ่นไปบ่อนไปเอาอันกระเบื้องหั่น กับ อันนี้บ่แม่น บ่อนเดียวกัน
นั่นล่ะ 7 กับ เพราะว่ามือนี่เฮาตั้งใจเฮ็ดเนาะมันกระเบื้องหมด
ช่างเพิ่นก็อยากให้มันแล้วแต่ว่า มื้ออื่น นี่ คือกะโหลหรือว่ากระเบื้องยังบ่ทันมาฮอดเทื่อพี่น้องคือมันเบิดก่อนก็ช่างเพิ่นคิดไล่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ <laughs> อันกระเบื้องตัวใหญ่หั่นเพิ่นคิดไล่ยังอีกกับหนึ่ง บ่พอแต่ว่าตัวน้อยนี่เพิ่นลืมคิด ไล่เบื้องนี้พี่น้องเพิ่นลืมคิดไล่ตัวอันขึ้นด้านนี้เนาะ20ปลายกว่าเซนแล้วก็กับตัวนี้เพิ่นก็ลืมคิดไล่หมายความว่าตัวนี้เพิ่นมาคิดไล่อีกแม่นยังขาดไปอีก6กับแล้วก็อีกคันไดน้อยอยู่ทางอันข้างสองข้างหั่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวคิวสิไปถ่ายให้เบิ่งคันไดน้อยตัวนี้หั่นแม่นฝากซ้ายก็หากับฝากขวาก็หากับพี่น้องก็รวมทั้งหมดที่ต้องได้สั่งอีกก็คือ 16 บวกให้ 1 กับเป็น 17 กับ แล้วก็บวกกับปูนหั่นเอามาอีก 10 ຖົງ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິພໍຫຼືບໍ່ ຖ້າຫາກພໍກໍໂອເຄນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
มือมันละมือละแล้ว ถึก ไล่ถึก
ຄືແລ້ວແລ້ວครูคิวจะมาอัปเดตให้ฟัง ຖ້າຫາກມັນບໍ່ແລ້ວ ມັນບໍ່ພໍ ກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ສັ່ງອີກນະພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງໄດ້ສັ່ງອີກ. ກະครูคิวກໍໄດ້ລົມນຳອ້າຍທີ່ວ່າຂາວຊົງທຳລະ ຜູ້ເພິ່ນເປັນສັດທານະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍໂອນປັດໄຈມາເຫຼືອນັ້ນຢູ່ ເພິ່ນວ່າຖ້າວ່າເຫຼືອແລ້ວເອົາອັນມາຮ່ວມກັບພະຍານາກຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຫຼືອຫຼືບໍ່ເຫຼືອ ລອງເບິ່ງຕອນທ້າຍແລ້ວครูคิวຊິມາສະຫຼຸບໃຫ້ຟັງ. ທາງດ້ານນອກອັນນີ້ແມ່ນຕອນນັ້ນຊ່າງກໍບໍ່ໄດ້ຄິດໄລ່ ເພາະວ່າກໍບໍ່ຮູ້ ครูคิวກໍບໍ່ໄດ້ຄິດອອກວ່າມັນເປັນຄັນໄດນ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ ຄືໃຫ້ຊ່າງມາຄິດໄລ່. ດ້ານນີ້ເພິ່ນວ່າຕົກຢູ່ປະມານ 5 ກັບ ເພິ່ນມາຄິດໄລ່ລະ 5 ກັບ ແລ້ວກໍປະຕູເຂົ້າດ້ານນັ້ນອີກພີ່ນ້ອງ ແບບໄປເບິ່ງນຳກັນ ດ້ານນັ້ນກໍ 5 ກັບ. ນະພີ່ນ້ອງ ດ້ານນີ້ກໍຕ້ອງການອີກ 5 ກັບ ກໍເລີຍເປັນ 10 ກັບເນາະ ຕົວນ້ອຍ. ປູນນີ້ກໍເອົາມາ 21 ເປົາໝົດດີໆ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເອົາມາອີກ 10 ເປົາ. ສາເຫດກໍຄືປູສູງພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ມັນຈະບໍ່ພຽງເທົ່າຕົວເກົ່າ ມັນຈະຫຼຸດ ເພາະວ່າຖ້າເຮັດພຽງນີ້ ຕົວນີ້ໄຂບໍ່ໄດ້ ຕົວນີ້ໄຂບໍ່ໄດ້ ອັດບໍ່ໄດ້ ກໍຈະເປັນເຮັດຫຼຸດລົງເນາະ. ແລ້ວກໍຕົວນີ້ກໍຄ່ອນຂ້າງໜາພໍສົມຄວນ ເພາະວ່າເທພື້ນຫັ້ນລະດັບມັນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ປານໃດ ກໍເລີຍໄດ້ປູໄປຕາມເນື້ອຜາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ໝົດສ່ຳນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ຊາຍນີ້ກໍວ່າພໍຢູ່ບໍ່ຊາຍ?
ຊາຍພໍ
ຊາຍພໍເນາະ. ພໍໄດ້. ນີ້ກໍຄືເປັນຂໍ້ມູນໃໝ່ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ครูคิวມາອັບເດດໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຟັງນຳກັນ. ກໍມາຢູ່ທີ່ກຸຕິຂອງວັດຈອມແກ້ວໂພໄຊນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຊິ່ງครูคิวກໍໄດ້ຮັບຄຳແນະນຳຈາກທາງອາຈານວັດ ທາງກຳມະການວັດໃຫ້ມາໂອ້ລົມທາງສາທຸເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາທຸກໍຄືເປັນເຈົ້າອະທິການວັດຢູ່ທີ່ນີ້ແຫຼະ ເປັນສາທຸພົມມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເຮົາເຂົ້າໄປນະມັດສະການທ່ານນຳກັນເລີຍ. ນະມັດສະການຍາພໍ່ ຢູ່ດີມີແຮງຢູ່ກະ?
ຢູ່ດີມີແຮງ.
ຢູ່ດີມີແຮງ. ຢູ່ນີ້ມີຍາພໍ່ຈັກອົງ ຈັກຕົນ?
ອົງດຽວ.
ອົງດຽວນີ້ຫວາ? ແລ້ວໄອ້ໂຈນນ້ອຍກໍມີບໍ່?
ໂຈນນ້ອຍສີ່ຕົນ.
ໂຈນນ້ອຍສີ່ ຫ້າຕິ?
ສີ່ ຫ້າ ເປັນ 10 ໄປຕົນໜຶ່ງ.
ເອີ ສິກແລ້ວເນາະ. ໂຈນນ້ອຍມີຢູ່ສີ່ຕົນ. ນີ້ຄືກຸຕິຂອງສາທຸເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຄືອາຈານວັດແນະນຳໃຫ້ຂ້ານ້ອຍມາໂອ້ລົມນຳສາທຸເນາະ ວ່າສາທຸອັນມີຄວາມຂາດເຂີນອີ່ຫຍັງສຳລັບທີ່ຈະມາປົວແປງປັບປຸງກຸຕິຫັ້ນນະ.
ບັດນີ້ຢາກຊ່ວຍ ຢາກມີການຊ່ວຍເຫຼືອ ຢາກຂໍແຜ່ສັດທານຳອອກຕົນສັດທາຍາດໂຍມທີ່ວ່າຢູ່ນອກ ຫຼືຢູ່ໃນ ຢາກໄດ້ ແລ້ວກະໂລໃສ່ກຸຕິ.
ກະໂລ ຫຼືວ່າກະເບື້ອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນປູພື້ນນີ້ຕິ? ໂອ້
ປູພື້ນນີ້ເພິ່ນຈະເອີ້ນກະເບື້ອງ. ກະເບື້ອງປູພື້ນ.
ອັນນີ້ແມ່ນໃຜເອົາມາໃຫ້ຊັ້ນນະ?
ອັນນີ້ແມ່ນເຂົາເອົາມາແຕ່ໄທ.
ແມ່ນອັນເກົ່າ ອັນປູຢູ່ໃນວິຫານແມ່ນນະ?
ອັນເກົ່າຢູ່ປູຢູ່ໃນວິຫານ.
ອໍ ຄືປັດຈຸບັນທັນດ່ວນກໍຄືສາທຸ ຢາກຂໍແຜ່ຜາຍ
ຢາກຂໍແຜ່ສັດທາທີ່ວ່າກະເບື້ອງປູພື້ນນີ້. ຜູ້ໃດມີສັດທາກໍຂໍຈະເລີນພອນ.
ຈະເປັນຢູ່ລາວ ຢູ່ໄທ ຢູ່ປະເທດໃດກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ຖ້າວ່າມີສັດທາ ມີໃຈບຸນ ຢາກຈະປູພື້ນ ເອົາຊັ້ນເນາະ ຢາກຈະປູພື້ນໃຫ້ກັບທາງສາທຸ ກໍຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາໄດ້ເນາະ. ມີ ຖ້າເຮົາຈະປູພື້ນນີ້ ເຮົາຈະໃຊ້ງົບຫຼາຍປານໃດ ສາທຸ ບໍ່ໄດ້ຄິດໄລ່ໄວ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຄິດໄລ່ເທື່ອ.
ຖ້າວ່າຫາກມີສັດທາແລ້ວກໍຄ່ອຍມາຄິດໄລ່ນຳຫຼັງເນາະ. ຖ້າວ່າປູກໍຄື ຢູ່ໃນຫ້ອງນີ້ມີຢູ່ສາມຫ້ອງແມ່ນຕິ? ອັນນັ້ນແມ່ນຫ້ອງອ້າຍຈົວບໍ່?
ສາມຫ້ອງຢູ່ນັ້ນ.
ແລ້ວອັນນີ້ແມ່ນຫ້ອງເຄິ່ງກາງ ແລ້ວຫ້ອງອັນນີ້ຕິຫ້ອງສາທຸ. ອໍ ພີ່ນ້ອງ ດຽວບໍ່ເຂົ້າໄປກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າທາງໃນຫັ້ນເພິ່ນໂບກແລ້ວເນາະ ໂບກແລ້ວ ເອົາອັນປູນສາບແລ້ວ. ຍັງແຕ່ທາງນອກບໍ່ທັນໂບກ ຄືອ້ອມຈອດນີ້ແຫຼະບໍ່ທັນໂບກ ແລ້ວກໍເພດານມີບໍ່? ເພດານ
ເພດານບໍ່ທັນມີ.
ເພດານກໍຍັງບໍ່ທັນມີພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍທີ່ສຳຄັນກໍຄືເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າ
ທີ່ສຳຄັນເດ້ກໍກະເບື້ອງປູ
ຢາກແຜ່ຜາຍຢາຍບຸນໄປເນາະ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດມີຄວາມເຫຼື້ອມໃສສັດທາ ຢາກຈະສ້າງຊ່ວຍ ກໍຕິດຕໍ່ມາ. ຄືອັນນີ້ກະໂລ ຫຼືວ່າກະເບື້ອງນີ້ຕິດໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເທົ່າທີ່ລົມນຳສາທຸ. ອັນນີ້ແມ່ນເຫຼືອຈາກຕິດຫ້ອງນ້ຳຫວາສາທຸ? ອໍ ຕິດດິນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ພີ່ນ້ອງ ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອຈາກຕິດຫ້ອງນ້ຳ ໄດ້ແຕ່ສ່ຳນີ້ ກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຫຼາຍເຕີບ.
ຢາກໄດ້ກະເບື້ອງປູພື້ນນີ້ກັບເພດານ.
ໄດ້ກະເບື້ອງປູພື້ນກັບເພດານ. ຍາມຮ້ອນນີ້ຮ້ອນແຮງບໍ່?
ຍາມຮ້ອນກໍຮ້ອນແທ້ ມັນບໍ່ມີເພດານ.
<laughs> ແຕ່ວ່າເລື່ອງຝົນຕົກແມ່ນຫຍັງນີ້ສະບາຍເນາະ ເພາະວ່າມັນແມ່ນຫຼັງຄາກະເບື້ອງ ແລ້ວກໍຄ່ອນຂ້າງດີເຕີບເນາະ. ຍາມຝົນສະບາຍ ຍາມໜາວກໍບໍ່ໜາວພໍປານໃດຕິ?
ບໍ່ໜາວປານໃດ.
ແຕ່ວ່າແຮງມາຍາມຮ້ອນ. ອໍ ມັນຢູ່ໃນນີ້ບໍ່ມີອັນ
ຖ້າວ່າຫາກຕິດເພດານ ອາດຈະບໍ່ຮ້ອນປານໃດ.
ອໍ ອາດຈະບໍ່ຮ້ອນປານໃດ. ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ດຽວນີ້ເພດານບໍ່ທັນເຮັດໄດ້ເຮັດເທື່ອ.
ຢູ່ວັດນີ້ ສາທຸ ອັນຄ່ານ້ຳຄ່າໄຟນີ້ແມ່ນເສຍແນວໃດ? ແມ່ນ
ອັນນັ້ນເພິ່ນໄຟໄທບ້ານເສຍ.
ໄທບ້ານເສຍໃຫ້. ແມ່ນ
ເຂົາກໍເອົາເງິນວັດນັ້ນ.
ແມ່ນເງິນວັດຕິເສຍ? ບໍ່ໄດ້ເສຍຫຼາຍຕິ? ຕົວຢ່າງວ່າຄ່າໄຟນີ້ຢູ່ວັດເຮົາເດືອນໜຶ່ງເສຍເທົ່າໃດ?
ຈັກ ບໍ່ຮູ້ເຂົາ ເຂົາເປັນເງິນຢູ່
ແບບກຳມະການວັດເສຍຕິ? ອໍ
ເງິນຢູ່ນຳກຳມະການວັດ.
ກຳມະການວັດເສຍເງິນ.
ແຕ່ວ່າ
ຄ່າໄຟ
ກຸຕິອັນນີ້ສ້າງຂຶ້ນມາແຕ່ປີແລ້ວອະ ສາທຸວ່າ
ສ້າງປີແລ້ວ ປີ 2020.
ອັນງົບສ່ວນໃຫຍ່ລະແມ່ນໄດ້ມາຈາກໃສ? ຄືແມ່ນໃຜມາສ້າງໃຫ້ບໍ? ມີສັດທາບໍ?
ສ່ວນໜຶ່ງໃຫ້ເປັນຂອງສາທຸເອົາໃຫ້ ເອົາເສົາໃຫ້ 10 ຕົ້ນ.
ສາທຸໃຫ້ເສົາ 10 ຕົ້ນອະ?
ກັບ ອໍ ກະເບື້ອງ ກັບຕາກະລຸນບລັອກນັ້ນ 1,500 ກ້ອນ.
ຂອງສາທຸອະ ດິນບລັອກ 1,500 ກ້ອນ ພໍອະ?
ໄລ່ທາງນັ້ນ ຊ່ອງລົມພໍ.
ອໍ ແລ້ວກໍເຫຼືອນັ້ນແມ່ນ
ເຫຼືອໄປເຂົ້າໄປໃສ່ຫ້ອງນ້ຳໄດ້ສອງຫ້ອງ
ນະ. ແລ້ວກະເບື້ອງໄມ້ດູ ແມ່ນໃຜເປັນຄົນຊື້?
ໄມ້ນີ້ເປັນຂອງສັດທາທາງບ້ານ ແຕ່ວ່າກະເບື້ອງນີ້ເປັນຂອງດອນໃຈ.
ໄທບ້ານດອນໃຈເຂົ້າມາເປັນສັດທາຫວາ? ອໍ ໄມ້ນີ້ແມ່ນສັດທາທາງບ້ານຊ່ວຍກັນຊື້.
ໄມ້ນີ້ທາງບ້ານປາດເອົາ.
ອໍ ກະເບື້ອງນີ້ແມ່ນເຂົາດອນໃຈ.
ກະເບື້ອງກັບເຫຼັກນີ້ມັນໄທດອນໃຈເອົາ.
ຊັ້ນເລື່ອງປູນມີຫຍັງດູ ກໍມີສັດທາບໍ່ ຫຼືວ່າແມ່ນທາງວັດຊື້ເອົາເອງ?
ປູນນີ້ມັນ ເອົາເງິນວັດຊື້ເອົາ.
ຊີເມັນນະ ຊີເມັນແມ່ນເງິນວັດເນາະ ແລ້ວແມ່ນແຮ່ແມ່ນຊາຍແມ່ນຫຍັງກໍເງິນວັດໝົດ.
ແຮ່ຊາຍເຂົາກໍເອົາເງິນວັດ.
ແລ້ວຊ່າງທີ່ເຂົາເຈົ້າມາເຮັດນີ້ແມ່ນເຂົາເຈົ້າເຮັດເອງເລີຍຫວາ?
ຊ່າງໄທບ້ານເຮັດ.
ໄທບ້ານມາເຮັດ ຊ່ວຍກັນເຮັດເນາະ. ຂ້ານ້ອຍກໍໄດ້ມາຊ່ວຍ. <laughs> ກະຫາກດີກວ່າອັນເກົ່າ. ອັນນີ້ແມ່ນກຸຕິເກົ່າແມ່ນບໍ່?
ອັນນີ້ກຸຕິເກົ່າ.
ໂອ້ ອັນນີ້ນີ້ຮ້ອນເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງ ສັງກະສີນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮືອນ.
ອັນນີ້ທຳອິດມັນກະເບື້ອງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມາເຮັດຕົກໃສ່ແລ້ວມັນກະເບື້ອງລຸ.
ໂອ້ ເອົາສັງກະສີມາໃສ່ ເປັນແບບຊົງເກົ່າເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງພຸ້ນ ພຸ້ນກໍຄືພະວິຫານນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຄືກຸຕິກໍຢູ່ບ່ອນນີ້ແຫຼະ ຢູ່ບ່ອນຄູຄິວກັບສາທຸນີ້ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ແລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ໄດ້ຟັງຜ່ານໄປນັ້ນກໍຄືເປັນການໄດ້ໂອ້ລົມກັບທາງສາທຸເນາະ ກໍຄືເຈົ້າອະທິການວັດຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຢູ່ວັດຈອມແກ້ວໂພໄຊນັ້ນແຫຼະ. ຄືເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ໂຕນັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢາກໄດ້ໂຕກະໂລມາປູອັນຫ້ອງນອນ ຫຼືວ່າກຸຕິເພິ່ນຫັ້ນ ແຕ່ວ່າເລື່ອງລາຄາແມ່ນຫຍັງກໍຍັງບໍ່ທັນຮູ້ເທື່ອ. ກໍດຽວຫຼັງຈາກຊ່າງເພິ່ນແລ້ວນີ້ແຫຼະ ຈະໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນໄປຄຳນວນເບິ່ງ. ບັດນີ້ເອົາຄັກໆໄດ໋ອ້າຍ <laughs> ໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນໄປຄຳນວນເບິ່ງວ່າຈະໝົດກະໂລ ຫຼືວ່າກະເບື້ອງນີ້ຈັກແຜ່ນເນາະ ໃນລາຄາຢູ່ເທົ່າໃດ ຈະໃຫ້ເພິ່ນເອົາລາຄາອອກມາຄ່າວໆກ່ອນເນາະ. ແລ້ວກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈເນາະ ບັນດາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ໃຫ້ການຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳຫຼາຍໆ ສຳລັບສັດທາເນາະ ໂດຍສະເພາະກໍຄືສັດທາໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງ ອ້າຍທີ່ວ່າຂ່າວຊົງທຳ ແລ້ວກໍສັດທາຢູ່ພາຍໃນ ໃນການວາດພາບຫັ້ນ. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ແຕ່ສິ່ງນັ້ນ. ເອົາເປັນວ່າພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.